สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับบทเรียนแห่งชีวิต หรือว่าบทเรียน Life Class สำหรับผู้เชื่อใหม่นะคะ วันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วก็สัปดาห์ที่ 4 ก็เป็นเรื่องชีวิตคือการต่อสู้ อันนี้เป็นบทเรียนสำหรับผู้เชื่อใหม่ก็จริง แต่จริง ๆ แล้วผู้ที่เชื่อไม่ใหม่ก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้เพื่อสร้างฐานความเข้มแข็งให้กับชีวิตฝ่ายวิญญาณของตัวเอง และในขณะเดียวกันก็เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อจะเป็นพี่เลี้ยงในการที่จะดูแลผู้เชื่อใหม่ท่านอื่นๆนะคะ สัปดาห์ที่ 4 เป็นเรื่องของชีวิตก็คือการต่อสู้ซุนวูเคยกล่าวว่า หากรู้เขารู้เรา แม้รบกันตั้ง100 ครั้งก็ไม่มีอันตรายใด ถ้าไม่รู้เขารู้เพียงแต่เรา แพ้ชนะย่อมก้ำกึ่งอยู่ หากไม่รู้ในตัวเขาตัวเราเลย ก็ต้องปราชัยทุกครั้งที่มีการรบนั่นเอง ดังนั้นนี่คือสิ่งที่จะหนุนใจเรานะคะ เวลาที่คริสเตียนดำเนินชีวิตเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราอ่ะเป็นชีวิตที่จะต้องต่อสู้ และเวลาที่บอกว่าชีวิตจะต้องต่อสู้ คือเราจะต้องรู้ว่าเราต่อสู้กับใคร เราจะต้องรู้ว่าคู่ต่อสู้ของเราหรือว่าศัตรูที่แท้จริงของเราคือใคร ซึ่ง ฟังดูก็เหมือนเป็นเรื่องน่ากลัว แต่เพื่อที่จะให้เรารู้ว่าเวลาที่อยู่ในโลกใบนี้เนี่ยเวลาที่มันเกิดปัญหาเกิดอุปสรรค หรือว่าความแย่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอ่ะบ่อยครั้งเป็นการกระทำของศัตรูของเรานะคะดังนั้นเราจะต้องระมัดระวังแล้วก็รู้เขารู้เราเพื่อที่เราจะสามารถมีชัยชนะในการดำเนินชีวิตได้ ในพระธรรมมาระโกบทที่ 16 นะคะพระธรรมมาระโกบทที่ 16 ข้อที่ 16 ถึง 17 บอกว่าผู้ใดเชื่อและรับบัพติศมาแล้วผู้นั้นจะรอด แต่ผู้ใดไม่เชื่อก็จะต้องถูกปรับโทษ มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นที่นั่น คือเขาจะขับผีออกโดยนามของเรา เขาจะพูดภาษาแปลกๆ อันนี้เป็นพระคัมภีร์ที่เป็นพระพรสำหรับผู้เชื่อเลย มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้น ขับผีออก วางมือรักษาโรคก็จะหายกินยาพิษก็จะไม่เป็นอะไรแต่ว่าสิ่งที่พระเจ้าต้องการจะหนุนใจเราก็คือว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยอยู่ในสงครามฝ่ายวิญญาณ แล้วก็เป็นความรับผิดชอบของคริสเตียนที่จะอยู่ในสงครามฝ่ายวิญญาณนั้น แล้วก็จากพระวจนะตอนนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพระเยซูตรัสเรื่องการขับผีก่อนการรักษาโรคคือเราจะต้องรู้ว่าหลายครั้งโรคภัยไข้เจ็บหรือปัญหาต่างๆที่มนุษย์จะต้องเผชิญมันมีที่มาจากมารซาตาน แต่ถ้าเวลาที่พระเจ้าจะทำอะไรพระเจ้าก็จะขับผีออกก่อนก็คือว่า เอาตัวต้นเหตุออกไปก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยมากำจัดเรื่องที่มันเป็นปลายเหตุสิ่งนี้ก็คือพระเจ้าจะหนุนใจเรานะคะหลายครั้งเวลาเราดำเนินชีวิตน่ะเราไปดำเนินชีวิตแบบที่ปลายเหตุไงแก้ที่ปลายเหตุโดยเราไม่รู้ว่าถ้าเรากำจัดที่ต้นเหตุน่ะเราจะสบายกว่านั้นเยอะเลยเรามาดูด้วยกันในประการที่1นะคะที่บอกว่าชีวิตคือการต่อสู้แล้วเราสู้กับใครล่ะประการที่1ศัตรูของเราคือใครประการที่1นะคะศัตรูของเราคือใครเราต้องรู้เลยว่าเวลาที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ยศัตรูของเราไม่ใช่คนศัตรูของเราไม่ใช่คนแต่ศัตรูของเราก็คือวิญญาณที่ชักใยอยู่เบื้องหลังของคนอะไรที่ทำให้คนคิดชั่วอะไรที่ทำให้คนทำชั่ว คนคนนั้นไม่ได้หมายความว่าคนอื่นนะหมายถึงตัวเราเองด้วยเวลาที่เราคิดชั่วอะไรทำให้เราคิดชั่วเวลาที่เราพูดชั่วอะไรทำให้เราพูดชั่วเวลาที่เราทำชั่วอะไรมันดลบันดาลให้เราทำในสิ่งเหล่านั้นมันมีที่มาศัตรูของเราก็คือมารซาตานนั่นเองในเอเฟซัสบทที่6ข้อที่12นะคะ เอเฟซัสบทที่6ข้อที่12บอกว่าเพราะว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือดแต่ต่อสู้กับเทพผู้ครองศักดิเทพเทพผู้ครองพิภพในโมหะความมืดแห่งโลกนี้ต่อสู้กับเหล่าวิญญาณที่ชั่วในสถานฟ้าอากาศคือเราต้องรู้เลยว่าเวลาที่เราอยู่ในโลกใบนี้และในสงครามฝ่ายวิญญาณเนี่ยอย่าไปเกลียดมนุษย์นะคะอย่าไปเกลียดมนุษย์เราเกลียดความบาปในมนุษย์แต่เราไม่เกลียดมนุษย์นะเพราะมนุษย์ไม่ใช่ศัตรูที่แท้จริงมนุษย์ทุกคนรวมไปถึงตัวเราด้วยอ่ะบางครั้งเราก็กลายไปเป็นเหยื่อหรือว่าเป็นเครื่องมือของมารซาตานในการทำร้ายกันและกันแต่เวลาที่คริสเตียนจะต้องมองมุมมองของเราต้องมองแบบเดียวกับพระเจ้าเบื้องหลังทั้งหมดอยู่ที่วิญญาณชั่วแล้วก็มารซาตานที่ครอบครองอยู่เหนือมนุษย์และคำถามแล้วมารซาตานมาจากไหนล่ะหลายคนบอกว่าถ้าพระเจ้าเก่งจริงพระเจ้าเจ๋งจริงทำไมพระเจ้าต้องสร้างมารซาตานจริงๆพระเจ้าไม่ได้สร้างมารซาตานนะคะเรามาดูด้วยกันว่าที่มาของมารซาตานที่มันคอยรังควานมนุษย์และเป็นศัตรูตัวฉกาจเป็นศัตรูที่แท้จริงของมนุษย์มาจากไหนในพระธรรมวิวรณ์บทที่12ข้อที่7ถึงข้อที่9วิวรณ์12ข้อ7ถึงข้อที่9ขณะนั้นเกิดสงครามขึ้นในสวรรค์มีคาเอลกับเทพบริวารของท่านได้ต่อสู้กับพญานาคและพญานาคกับบริวารของมันก็ต่อสู้แต่ฝ่ายพญานาคนั้นแพ้และพวกพญานาคไม่มีที่อยู่ในสวรรค์อีกเลยพญานาคใหญ่ซึ่งเป็นงูดึกดำบรรพ์ซึ่งเขาเรียกกันว่ามารและซาตานผู้ล่อลวงมนุษย์ทั้งโลกก็ถูกผลักทิ้งลงมาพญานาคและบริวารของมันถูกผลักทิ้งลงมาในแผ่นดินโลกในพระธรรมวิวรณ์เนี่ยเป็นพระธรรมที่เผยทั้งอนาคตและเป็นพระธรรมที่พาเราย้อนกลับไปยังอดีตมีสงครามเกิดขึ้นในสวรรค์และสงครามที่เกิดขึ้นในสวรรค์เนี่ยก็คือมีการต่อสู้กันระหว่างทูตสวรรค์ที่พระเจ้าสร้างมานะคะอันนี้เดี๋ยวเราจำเป็นจะต้องอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมจากหนังสือเรื่องของสี่วิญญาณนะคะเรื่องของสี่วิญญาณซึ่งจะอธิบายคร่าวๆให้ทุกท่านทราบดังนี้ว่า ในโลกใบนี้เนี่ยมีแค่4วิญญาณ1วิญญาณที่1ก็คือพระวิญญาณของพระเจ้าซึ่งมีเพียงหนึ่งเดียวพระเจ้าเที่ยงแท้มีเพียงหนึ่งเดียวพระเจ้าเทียมเท็จเนี่ยมีเยอะนะคะแต่พระเจ้าเที่ยงแท้มีเพียงหนึ่งเดียวและวิญญาณที่2ก็คือวิญญาณของมนุษย์ทางคริสเตียนเชื่อว่าวันมนุษย์ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดพระเจ้าสร้างขึ้นมาครั้งเดียวพระเจ้าไม่เราไม่ได้เวียนว่ายตายเกิดกับสิงสาราสัตว์สิ่งเหล่านั้นน่ะไม่มีจิตวิญญาณนะคะเขามีเพียงแค่ชีวิตซึ่งเราจะต้องไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมอีกจากเรื่องของ7อาณาจักรที่คุณพ่อได้บันทึกไว้นะคะอันนี้เอาเรื่องของ4วิญญาณก่อน1มีพระวิญญาณของพระเจ้ามีเพียงหนึ่งเดียว2วิญญาณของมนุษย์มีมากมายแค่ไหนก็นับได้มีสถิติบันทึกนับประชากรโลกเอาไว้นะคะ3มีวิญญาณอะไรอีก3ก็คือมีวิญญาณของเทพและทูตสวรรค์วิญญาณของเทพและทูตสวรรค์เป็นวิญญาณที่พระเจ้าเนรมิตสร้างขึ้นมาแล้วก็มีจำนวนที่นับไม่ได้เหมือนดวงดาวในท้องทะเลหรือเม็ดทรายในชายหาดนับไม่ได้เลยแต่1ใน3ของจำนวนเทพทูตสวรรค์ที่นับไม่ได้ได้ก่อการกบฏแล้วก็1ใน3น่ะมีการรบในสวรรค์ต่อสู้กับพระเจ้ามาถึงพระธรรมวิวรณ์ตอนนี้แหละแล้วมารซาตานต่อให้เขาคิดว่าตัวเขาเก่งแค่ไหนก็ไม่มีวันต่อกรกับพระเจ้าได้เพราะวันที่เขาทำสงคราม1ใน3ของจำนวนที่นับไม่ได้นะคะทำสงครามในสวรรค์เมื่อเขาแพ้จึงไม่มีที่อยู่ในสวรรค์และต้องถูกผลักทิ้งลงมาในแผ่นดินโลกดังนั้นในโลกใบนี้จึงเป็นที่อยู่อาศัยของวิญญาณของเทพทูตสวรรค์ที่กบฏและเทพทูตสวรรค์ที่กบฏนั่นเองเป็นที่มาของวิญญาณที่4ก็คือวิญญาณของมารซาตานพระเจ้าไม่ได้สร้างวิญญาณของมารซาตานพระเจ้าสร้างวิญญาณของเทพและทูตสวรรค์แต่ความกบฏความเย่อหยิ่งของเทพและทูตสวรรค์บางส่วน1ใน3ส่วนก่อให้เกิดการกบฏแล้วก็ต่อต้านพระราชอำนาจของพระเจ้าและในที่สุดทำให้ตัวพวกเขาเองไม่มีที่อยู่ในสวรรค์และเนี่ยเป็นเหตุให้ทำไม ในโลกในอันนี้ไม่รู้ต่างประเทศเป็นยังไงแต่เอาบ้านเราก็แล้วกันนี่จึงเป็นเหตุว่าทำไมในแผ่นดินโลกอ่ะคนไทยถึงได้ไหว้ดินไหว้หินไหว้ทรายไหว้ต้นไม้มีผีบ้านผีเรือนมีผีที่นู่นมีผีที่นี่มีวิญญาณที่นั่นมีวิญญาณที่นี่ก็เพราะว่าแท้จริงแล้วก็คือว่าวิญญาณของเทพและทูตสวรรค์หรือว่ามารซาตานน่ะเขาไม่มีที่อยู่ในสวรรค์แล้วไงเขาเลยต้องมาอยู่ในแผ่นดินโลกและก็มากวนใจมนุษย์ให้มนุษย์สรรหาบางสิ่งบางอย่างเพื่อนำไปถวายให้กับเขาอันนี้เป็นเรื่องยาวเอาไว้เราค่อยเรียนรู้กันต่อไปแต่กลับมาว่าศัตรูของเราคือใครศัตรูของเราก็คือมารซาตานที่มันคอยวนเวียนอยู่ในโลกและหน้าที่หลักของมันก็คืออะไรมารมาเพื่อลักฆ่าแล้วก็ทำลายแล้วก็กวนมนุษย์ไม่ให้มีความสุขไม่ให้มีสันติสุขไม่ให้รับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ที่มาจากพระเจ้าเราต้องรู้ที่มาแล้วคราวนี้เนี่ย มารซาตานมันพยายามต่อสู้อย่างเต็มกำลังเมื่อมันไม่มีที่อยู่ในสวรรค์แล้วมันจำเป็นจะต้องหาพรรคพวกให้มากที่สุดมันก็คือดึงมนุษย์ให้เป็นพรรคพวกของมันแล้วก็พยายามให้เราเบี่ยงเบนออกจากทางของพระเจ้าสงครามฝ่ายวิญญาณเนี่ยไม่ได้แค่เกิดขึ้นในสวรรค์แล้วจบลงเลยนะคะทุกวันนี้สงครามนั้นยังคงดุเดือดแล้วก็ต่อเนื่องอย่างในตัวของเราเองอ่ะเราลองคิดสิมันมีทั้งตัวดีและตัวร้ายอยู่ในตัวอยากทำดีมีไหมก็อยากแต่ว่า ไอตัวร้ายอ่ะมันก็เกิดขึ้นมาตลอดเวลามันเป็นการชักใยอยู่เบื้องหลังของมารซาตานนะคะแล้วก็มารน่ะใช้สิทธิ์ของมันน่ะทำให้เราตกเป็นทาสแต่ว่าพระเยซูมาเพื่อทำลายกิจการของมารซาตานพระองค์มีชัยชนะและประทานชัยชนะนั้นให้กับเราแล้วในพระธรรมโคโลสีบทที่2ข้อที่14และ15บอกว่า พระองค์ทรงฉีกกรมธรรม์ที่ได้ผูกมัดเราด้วยบัญญัติต่างๆซึ่งขัดขวางเราและได้ทรงหยิบเอาไปเสียให้พ้นโดยตรึงไว้ที่กางเขนพระองค์ทรงปลดเทพผู้ครองและศักดิเทพเสียพระองค์ได้ทรงประจานเขาและชนะเขาที่ไม้กางเขนย้อนกลับไปในบทที่1บทที่2ก็คือว่าอัศจรรย์แห่งการแลกเปลี่ยนหรือว่า ข้อตกลงที่ดีที่สุดอ่ะก็เพราะว่าบนไม้กางเขนนั้นมีพระเยซูและการสิ้นพระชนของพระเยซูเนี่ยทำลายกิจการของมารซาตานที่จะมาครอบงำเรานะคะแล้วก็ในพระธรรมลูกาบทที่10ข้อที่19จึงบอกว่าดูเถิดเราได้ให้พวกท่านมีอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่องและมีอำนาจใหญ่ยิ่งกว่ากำลังของศัตรูไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะทำอันตรายแก่ท่านได้เลยข่าวดีสำหรับผู้ที่เชื่อและไว้วางใจก็คือเรามีสิทธิอำนาจเหนือภูตผีปีศาจแล้วก็วิญญาณชั่วเหนือศัตรูของเรานั่นเองแต่ด้วยความที่ตราบใดเรายังอยู่ในโลกใบนี้เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาพระเจ้าแล้วก็ฤทธิอำนาจของพระองค์นะคะ คราวนี้เรามาดูประการที่2ด้วยกันหนึ่งเนี่ยทำให้เราเห็นว่าศัตรูของเราคือใครศัตรูของเราไม่ใช่คนแต่ศัตรูของเราคือมารซาตานที่อยู่เบื้องหลังความชั่วร้ายของคนเอาล่ะแล้วคราวนี้เราจะต่อสู้กับศัตรูของเรายังไงอ่ะไม่ใช่เป็นทำร้ายหรือว่าทำลายมนุษย์ด้วยกันนะฮะอันนั้นไม่ใช่วิธีที่ถูกนะแล้วมาดูประการที่2ก็คือว่าชีวิตแห่งชัยชนะ ชีวิตแห่งชัยชนะก็คือว่า เราจะต้องรู้ว่าเราจะสามารถต่อสู้กับศัตรูของเราได้อย่างไรบ้างนะคะโดยการใช้ชีวิตของเราให้ถูกต้องเหมาะสมด้วยแนวทางของพระเจ้านั่นเองประการที่ 2.1 ชีวิตแห่งชัยชนะหรือเราจะมีชัยชนะเหนือศัตรูเราต้องทำยังไงบ้าง 2.1 ก็คือว่ามีชีวิตแห่งความซื่อตรงมีชีวิตแห่งความซื่อตรงมีชีวิตแห่งความเที่ยงตรงมีชีวิตแห่งความเที่ยงธรรมแล้วก็มีชีวิตแห่งความชอบธรรมให้รักษาสิ่งที่ดีงามแล้วก็สิ่งที่ชอบธรรมเอาไว้พลังของความชอบธรรมนะจะปกป้องเราจากความชั่วร้ายในมัทธิวบทที่12ข้อที่33บอกว่าพึงกล่าวอย่างใดอย่างหนึ่งว่าต้นดีผลก็ดีหรือต้นเลวผลก็เลวด้วยเรารู้จักต้นไม้ด้วยผลของมันคือเวลาที่ก่อนหน้าที่เราจะเชื่อพระเจ้าเมื่อกี้ย้อนกลับไปบอกว่ามารซาตานไม่มีที่อยู่บนสวรรค์จึงต้องมาอยู่ในแผ่นดินโลกและในแผ่นดินโลกอ่ะมารซาตานก็มากวนใจมนุษย์และรวมไปถึงชีวิตของเราด้วยก่อนหน้านี้มันอยู่ในชีวิตของเราแต่พอเราเชื่อแล้วก็ไว้วางใจในพระเจ้ามารซาตานมันได้ออกเด้งออกไปจากชีวิตของเรานะมันเด้งออกไปจากชีวิตของเรา และพอมารซาตานออกไปจริงๆสิ่งที่ควรจะออกไปจากเราด้วยคืออะไรคือความชั่วร้ายที่อยู่ในตัวของคนคนนั้นจะต้องออกไปด้วยดังนั้นเมื่อเราได้เชื่อในพระเจ้าแล้วอ่ะเราจะต้องปลดปล่อยชีวิตของเราเองออกจากการอสัตย์การอธรรม ความอยุติธรรมหรือว่าความไม่สัตย์ซื่อทั้งปวงเนี่ยเราจะต้องห่างไกลจากสิ่งเหล่านั้นเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านั้นอ่ะเป็นสื่อหรือว่าเป็นพลังงานในแง่ลบที่จะทำให้มารซาตานมาเชื่อมถึงเราได้ถ้าอยากจะมีชีวิตที่มีชัยชนะเหนือศัตรูรักษาชีวิตที่บริสุทธิ์แล้วก็ชีวิตที่เที่ยงธรรมชีวิตแบบเดียวกันกับพระเจ้าพระเจ้าให้ชีวิตใหม่กับเราแล้วนะคะต้องมีผลของชีวิตใหม่ให้เกิดขึ้นด้วยแล้วก็ 2.2 เราจะมีชัยชนะได้จะต้องทำยังไงอีกนอกจากจะมีชีวิตแห่งความบริสุทธิ์หรือความซื่อตรงหรือความเที่ยงธรรมแล้ว 2.2 เนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีถ้อยคำที่สำแดงพระเยซูคริสต์เราจำเป็นจะต้องมีถ้อยคำที่สำแดงพระเยซูคริสต์ในมัทธิวบทที่ 12 ข้อที่ 34 ตอนปลายๆบอกว่าด้วยว่าปากนั้นพูดสิ่งที่มาจากใจอะไรก็ตามที่มันอยู่ในใจของเรามันย่อมแสดงออกมาเป็นคำพูดเมื่อคนได้ใช้ถ้อยคำแห่งคำสาปแช่งเนี่ยผลน่ะมันย่อมเกิดขึ้นในสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าเมื่อคนได้บ่นผลของเขาก็ไม่ดีอีกเช่นเดียวกันหรือเวลาที่เราบ่นต่อว่าผลน่ะก็ไม่ดีอีกเช่นเดียวกันดังนั้นถ้าเราอยากจะมีชัยชนะเหนือศัตรูไม่เพียงแต่การรักษาชีวิตให้ดีงามแต่ยังอยู่ที่ขบวนการรักษาคำพูดหรือว่ารักษาวาจาของเราด้วยเวลาที่เราพูดลบเนี่ย คือตรงนี้บอกว่าถ้าเราจะมีชัยชนะเราจะต้องมีถ้อยคำที่สำแดงพระเยซูคริสต์ถ้อยคำที่สำแดงพระเยซูคริสต์คือถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความเชื่อพระวจนะของพระเจ้าถ้อยคำในแง่บวกไม่ใช่ถ้อยคำในแง่ลบคำอวยพรไม่ใช่คำสาปแช่งไม่ใช่คำแช่งด่าคำขอบคุณพระเจ้าการสรรเสริญพระเจ้าไม่ใช่การตัดพ้อหรือว่าการบ่นต่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถ้อยคำในแง่บวกอาณาจักรของสวรรค์จะเริ่มทำงานร่วมกันกับเราและจะยกชูชีวิตของเราขึ้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราพูดถ้อยคำในแง่ลบอาณาจักรของนรกก็จะเริ่มทำงานของมันเราแช่งด่าคนอื่นตัวเราก็จะถูกแช่งด่าเวลาที่เราพูดไม่ดีกับตัวเราเองทัศนะไม่ดีกับตัวเราเองในที่สุดมันจะทำให้ตัวของเราตกต่ำนี่เป็นขบวนการหนึ่งที่เป็นสงครามฝ่ายวิญญาณและเป็นสงครามที่มารซาตานกำลังทำอยู่ตลอดดังนั้นคนที่เป็นคริสเตียนหรือว่าคนที่เป็นผู้เชื่อใหม่นะคะข้อควรระวังของคุณก็คือรักษาริมฝีปากของคุณไม่พูดในแง่ลบไม่ว่าจะกับใครหรือว่าจะกับตัวเองเพราะว่ามันจะทำให้เราจะมีชีวิตที่ลบๆไปด้วยนะคะคนที่เต็มไปด้วยพระเจ้าเนี่ย ถ้อยคำของเขาจะเป็นถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความเชื่อมีความหวังมีความคิดในแง่บวกและเขาจะพูดถ้อยคำแห่งความสำเร็จเขาจะให้กำลังใจตัวเองเขาจะให้กำลังใจคนอื่นและเขาจะพูดจาสอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้าเสมอคนที่พูดแบบนี้คือคนที่ชนะโลกคนที่พูดแบบนี้คือคนที่ชนะมารซาตานอย่าลืมนะคะว่าเรายืนอยู่คนละฝั่งกับมารซาตานแล้วอย่าไปใช้คำพูดในแบบเดียวกันกับพวกมารซาตานมารซาตานคือเป็นพวกฟ้องผิดเป็นพวกคำพูดในแง่ลบเป็นคำพูดมุสาเป็นคำพูดไม่ถูกต้องอย่าไปใช้คำพูดแบบเดียวกันกับพวกมันแต่ต้องใช้คำพูดแบบเดียวกันกับพระเจ้าแล้วก็ข้อ 2.3 2.3 เราจะมีชีวิตแห่งชัยชนะได้ นอกจากรักษาความบริสุทธิ์รักษาความซื่อตรง นอกจากใช้ถ้อยคำที่ดีแล้ว 2.3 ก็คือว่าเราจะต้องมีชีวิตฝ่ายวิญญาณที่ดีด้วยเราจะต้องมีชีวิตฝ่ายวิญญาณที่ดีด้วย เมื่อมีการกลับใจใหม่เราจะต้องมีความเชื่อ เมื่อมีความเชื่อคริสเตียนจะต้องมีการอธิษฐาน มีการอ่านพระคัมภีร์ สนใจในพระวจนะ ชีวิตคริสเตียนน่ะเรียกว่ามันเป็นชีวิตของชีวิตฝ่ายวิญญาณนะคะเราจำเป็นจะต้องเคลื่อนไปด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าเมื่อเป็นคริสเตียนแล้วอ่านพระวจนะของพระเจ้าให้มากแล้วก็ตั้งใจที่จะอธิษฐานกับพระเจ้านี่คือเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นขบวนการในฝ่ายวิญญาณมีพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณตั้งใจศึกษาพระวจนะของพระเจ้าไม่ขาดการนมัสการพระเจ้าในคริสตจักรนะคะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราเติบโตได้ในโรมบทที่10ข้อที่17บอกว่าฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยินและการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะมีการประกาศความเชื่อของเราจะเข้มแข็งเมื่อเราได้ยินพระวจนะของพระเจ้าที่ไหนเมื่อไหร่โอกาสใดที่จะได้ยินพระวจนะของพระเจ้าเราต้องคว้าเอาไว้เพื่อไม่ให้ขาดนะคะวันอาทิตย์ เราจะต้องได้ยินพระวจนะของพระเจ้าระหว่างสัปดาห์เราต้องเข้ากลุ่มเซลล์ฟังพระวจนะจากพี่เลี้ยงที่จะสอนแล้วก็พระวจนะจากคำสอนต่างๆรวมไปถึงการอ่านพระคัมภีร์ในแต่ละวันเราจำเป็นที่จะต้องมีนะคะเพราะว่าการที่ดำเนินชีวิตในฝ่ายวิญญาณจะสามารถป้องกันการโจมตีจากมารซาตานได้นะคะอันนี้คือเป็นเรื่องของชีวิตแห่งชัยชนะที่เราจะสามารถรับได้แล้วก็ประการที่3ประการสุดท้ายนะคะประการที่3ประการสุดท้ายขอทบทวนไปอีกสักนิดหนึ่งตั้งแต่ตอนต้นบอกว่าวันนี้เป็นบทที่4เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตคือการต่อสู้เราสู้กับใครในสงครามฝ่ายวิญญาณประการที่1เราสู้กับศัตรูของเราก็คือมารซาตานไม่ใช่มนุษย์ด้วยกันเองประการที่2แล้วเราจะมีชัยชนะเหนือศัตรูหรือว่ามารซาตานได้เราจะมีชีวิตแบบชัยชนะแบบนั้นได้ก็จะต้องใช้ชีวิตด้วยความเที่ยงตรงเที่ยงธรรมชอบธรรม อย่าไปทำในสิ่งที่มันตรงกันข้ามกับพระเจ้าเพราะว่าเมื่อเราไปทำพฤติกรรมที่ตรงกันข้ามกับพระเจ้าเท่ากับเราทำพฤติกรรมแบบเดียวกับมารซาตานมันจะใช้พฤติกรรมนั้นแหละทำให้เราตกเป็นทาสของมันแล้วก็ล่อลวงแล้วก็ทำให้เราไม่ได้รับการปลดปล่อยนะคะแล้วก็ประการที่ 2.2 ก็คือว่าเราจะต้องมีถ้อยคำที่สำแดงพระเจ้าถ้อยคำในแง่บวกนะคะแล้วก็ประการที่ 2.3 เราจะต้องมีชีวิตในฝ่ายวิญญาณติดสนิทกับพระเจ้า ชอบในการอ่านพระวจนะรักในการอธิษฐานรักในการใช้ชีวิตสามัคคีธรรมร่วมกับพี่น้องอะไรประมาณแบบนี้แล้วก็ประการที่3ใหญ่ประการที่3ใหญ่อาวุธลับของเราก็คือพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ อาวุธลับของเราก็คือพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ถ้าไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปอ่านในบท2ที่พูดถึงข้อตกลงที่ดีที่สุดมีอัศจรรย์ของการแลกเปลี่ยนและฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าบนไม้กางเขนเนี่ยคืออาวุธที่ดีที่สุดในชีวิตของเราเพราะว่าเราต่อสู้กับมารซาตานซึ่งมันมีฤทธิ์อำนาจนะแต่ว่าไม่มีฤทธิ์อำนาจใดใหญ่กว่าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเวลาที่คริสเตียนดำเนินชีวิตไปแล้วเกิดความกลัวเนี่ยให้อ้างสิทธิ์ในพระโลหิตของพระเยซูนะคะในวิวรณ์บทที่ 12 ข้อที่ 11 ไอ้การที่บอกว่าอ้างสิทธิโลหิตของพระเยซูเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปกรีดเลือดกรีดเนื้อของพระเยซูหรือว่ากรีดเลือดกรีดเนื้อของตัวเองนะแต่อาศัยความเชื่อว่าฤทธิ์อำนาจของพระโลหิตที่หลั่งไหลที่ไม้กางเขนน่ะจะสามารถปกคลุมชีวิตของเราได้วิวรณ์บทที่ 12 ข้อที่ 11 บอกว่า เขาเหล่านั้นชนะมารซาตานด้วยพระโลหิตของพระเมษโปดกและเพราะคำพยานของพวกเขาเองเพราะเขาไม่ได้เสียดายที่จะพลีชีวิตของตนเอาในประโยคแรกก็คือเราชนะมารซาตานได้โดยโลหิตของพระเยซูคริสต์อ้างเลยเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกกลัวเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าแย่หรือว่ากลัวสถานการณ์ร้ายๆในพระนามพระเยซูคริสต์ในพระบารมีในพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ขอชำระเราซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายอินจะนำอธิษฐานเผื่อนะคะแล้วก็ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่1ข้อที่7บอกว่าอะไรในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระองค์คือได้รับการอภัยโทษบาปของเราโดยพระกรุณาของพระองค์นี่คือฤทธิ์อำนาจของพระเยซูคริสต์อภัยโทษบาปการไถ่ของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนโดยพระโลหิตทำให้คริสเตียนสามารถเอาชนะศัตรูแล้วก็ได้รับชัยชนะในทุกๆด้านและเราต้องรู้ว่าพระเยซูรวมไปถึงพระโลหิตและพระวรกายของพระองค์เนี่ยแหละคือเครื่องบูชาที่สามารถจ่ายแลกกับความบาปของมนุษย์ทั้งโลกได้นะคะใน1ยอห์นบทที่1ข้อที่7 1ยอห์นบทที่1ข้อที่7บอกว่าแต่ถ้าเราดำเนินอยู่ในความสว่างเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงสถิตในความสว่างเราก็ร่วมสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันและพระโลหิตของพระเยซูพระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราทั้งหลายให้ปราศจากบาปทั้งสิ้นอันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ยืนยันว่าในพระโลหิตของพระเยซูมีฤทธิ์อำนาจในการชำระเราทั้งหลายและไม่เพียงแต่ในวันนั้นคือวันแรกวันที่เราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเราแล้วก็ตายเพื่อเราบนไม้กางเขนและโลหิตชำระเราแต่ในทุกๆวันที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความบาปเราจำเป็นที่จะต้องมีสามัคคีธรรมกับองค์พระเยซูคริสต์แล้วก็มีการอ้างสิทธิ์ในพระโลหิตนั้นบ่อยๆเพื่อรับการชำระนะคะพระโลหิตของพระเยซูปลดปล่อยให้เราเป็นอิสระจากทาสของความบาปเราเนี่ย ทุกวันนี้เรายังอาศัยอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยวิญญาณชั่วแม้ว่าเราจะมีชัยชนะแล้วนะคะแต่ว่าคนในโลกเนี่ยยังมีอีกมากมายที่ยังไม่มีชัยชนะและชีวิตของเราก็มีโอกาสในการที่จะแปดเปื้อนจากความผิดบาปได้แต่ว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตในความสว่างจากกับพระเจ้าเนี่ยเมื่อเราดำเนินชีวิตในความสว่างกับพระเจ้าแล้วก็มีการสามัคคีธรรมกับพี่น้องพระโลหิตของพระเยซูยังคงดำเนินอยู่ในขบวนการชำระเราให้บริสุทธิ์เพื่อไม่ให้บาปเข้ามาแปดเปื้อนในหัวใจของเราแม้ว่าพระเจ้าจะยกบาปเราปราศจากความบาปแล้วก็ตามแต่ว่าในทุกๆวันที่อยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความบาปและมนุษย์ที่เต็มไปด้วยบาปเราจำเป็นที่จะต้องอาศัยตัวของเราเองอยู่ในความสว่างกับพระเจ้าและพระคัมภีร์บอกว่าการอยู่ในความสว่างกับพระเจ้าคือการมีสามัคคีธรรมกับพี่น้องเวลาที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราจะ โดดเดี่ยวผู้น่ารักอ่ะใช้ไม่ได้สำหรับชีวิตคริสเตียนนะคะเพราะว่าชีวิตคริสเตียนถูกเรียกให้รวมตัวกันเป็นหมู่คณะรวมตัวกันเป็นในชุมชนคนของพระเจ้าดังนั้นเวลาที่เราจะมีสามัคคีธรรมกับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นการอยู่ในโบสถ์หรือว่าการอยู่ในกลุ่มเซลล์หรือตามกลุ่มย่อยต่างๆนั่นเป็นน้ำพระทัยแล้วก็เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นคริสเตียนจะอยู่ตามลำพังไม่ได้นะคะเราจำเป็นที่จะต้องมีการสามัคคีธรรมกับพี่น้องและในบรรยากาศของการสามัคคีธรรมเนี่ย ขบวนการของพระโลหิตของพระเยซูทำให้เราได้รับการชำระอยู่เรื่อยๆทำให้เราได้รับการชำระอยู่บ่อยๆเวลาถ้าเราเป็นคริสเตียนแล้วเราขาดการปฏิสัมพันธ์กับพี่น้องในโบสถ์เราไม่มีพี่เลี้ยงเราไม่มีกลุ่มเซลล์หรือว่าเราขาดโบสถ์บ่อยๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการที่ความเชื่อของเราจะลดน้อยถอยลงมันมีและขบวนการในการที่มารซาตานจะโจมตีเรามันก็มีง่ายขึ้นดังนั้นวันนี้เราพูดถึงขบวนการต่อสู้ถ้าอยากจะเข้มแข็งในความเชื่อและต่อสู้กับมารซาตานได้ต้องทำแบบเดียวกันที่พระวจนะของพระเจ้าได้บันทึกเอาไว้นะคะแล้วก็ในพระธรรมฮิบรูบทที่13ข้อที่12เหตุฉะนั้นพระเยซูได้ทรงทนทุกข์ทรมานภายนอกประตูนครเช่นเดียวกันเพื่อทรงชำระประชาชนให้บริสุทธิ์ด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เอง ความตายทำให้พระเยซูบาดเจ็บแต่ก็ไม่มีชัยชนะแต่มันไม่ได้มีชัยชนะเหนือพระองค์และพระโลหิตของพระเจ้าได้กลายเป็นการปกป้องที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเราพระโลหิตของพระองค์ไถ่เราแล้วก็ชำระเราหมายความว่า เราถูกแยกออกแล้วเพื่อพระเจ้าดังนั้นเมื่อเราสารภาพด้วยความเชื่อถึงประโยชน์ของพระโลหิตนะคะบรรยากาศและสถานการณ์ต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปทันทีสวรรค์จะเปิดออกนรกจะปิดลงหากคุณสารภาพว่าพระโลหิตของพระเยซูได้ทำในสิ่งที่ชีวิตของได้ทำในชีวิตของคุณและมันก็จะเป็นไปตามคำที่คุณพูดเมื่อเผชิญกับการถูกโจมตีจากศัตรูไม่ว่าจะในเรื่องใดก็ตามให้คุณใช้อาวุธที่ทรงพลังที่มีอยู่แล้วกับตัวนั่นคือพระโลหิตของพระเมสโปดกและการสารภาพพระคำของพระเจ้าดังนั้นหนุนใจนะคะว่าอาวุธลับอีกอันหนึ่งของเรานอกจากการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเหมาะสมของเราแล้วก็คือว่าให้อ้างพระโลหิตของพระเยซูเพราะว่าพระโลหิตของพระเยซูเนี่ยมีฤทธิ์อำนาจในการที่จะช่วยให้เราพ้น จากสิ่งที่ไม่ถูกต้องได้อินจะมีข้อควรจำและก็เราสามารถเอาเป็นถ้อยคำในการภาวนาได้นะคะพูดตามก็ได้หรือเอาไปใคร่ครวญบ่อยๆก็ได้และจะทำให้รู้ว่าอย่างเมื่อกี้บอกแล้วว่าไม่ว่าเราจะเจอกับสถานการณ์อะไรถ้าเราสารภาพด้วยความเชื่อพระเจ้าจะเปลี่ยนสถานการณ์นั้นและไม่ว่าเราจะพูดอะไรออกไปที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตของเรามันก็จะเป็นไปตามนั้นนะคะ โดยพระโลหิตของพระเยซูฉันได้รับการไถ่จากอำนาจของศัตรูซาตานไม่มีอำนาจเหนือชีวิตของฉันเพราะฉันได้ถูกย้ายมาอยู่ในอาณาจักรของพระเยซูคริสต์แล้ว โดยโลหิตของพระเยซู บาปของฉันทั้งหมดได้รับการยกโทษแล้ว เพราะฉันดำเนินอยู่ในความสว่างและมีสามัคคีธรรมกับพี่น้องคริสเตียนพระโลหิตของพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าชำระฉันในขณะนี้และอย่างต่อเนื่องจากบาปทั้งสิ้น โดยพระโลหิตของพระเยซูทำให้ฉันกลายเป็นผู้ชอบธรรมและพระเจ้าทรงมองฉันเสมือนหนึ่งฉันไม่เคยทำบาปเลย โดยโลหิตของพระเยซูฉันได้รับการชำระให้บริสุทธิ์และถูกแยกออกเพื่อพระองค์ ให้ใช้ถ้อยคำเหล่านี้ภาวนาว่าโดยโลหิตของพระเยซูทำอะไรให้กับเราได้บ้างและพระเจ้าจะเปลี่ยนสถานการณ์เหล่านั้นให้เป็นไปด้วยความเชื่อของเรานะคะอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนนี้ขอบคุณสำหรับการที่เปิดตาใจให้เรารู้ว่าศัตรูของเราคือผู้ใดและการดำเนินชีวิตก็คือการต่อสู้ในสงครามฝ่ายวิญญาณขอให้เราได้ใช้อาวุธฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าประทานให้ก็คือพระโลหิตของพระเยซูซึ่งมีฤทธิ์อำนาจเหนือความบาปเหนือความตายเหนือศัตรูเหนือปัญหาเหนือความทุกข์ยากลำบากต่างๆขอฤทธิ์อำนาจของพระโลหิตที่จะเกิดขึ้นในบรรดาพี่น้องของข้าพระองค์ให้เขาได้มีความเชื่อแล้วก็เดินในแสงสว่างร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องและใช้ชีวิตในฝ่ายวิญญาณอย่างเต็มที่เพื่อเขาจะได้รับการปกป้องและพลังฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระองค์ในโลกใบนี้เราขอบพระคุณพระองค์และจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใน บทต่อๆไปซึ่งบทต่อๆไปเนี่ยจะข้ามไปเป็นบทที่6หรือว่าเป็นสัปดาห์ที่6นะคะเพราะว่าสัปดาห์ที่5เนี่ยจริงๆจะหมายความว่าคุณจะต้องเข้าค่ายสัมผัสพระเจ้าและจะมีบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องของพระบิดาพระบุตรแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งจะต้องใช้เวลาถึง3วันเต็มในการที่จะต้องเรียนรู้เรื่องราวเหล่านั้นนะคะติดตามในบทที่6บทต่อไปในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ